เจาะประเด็น เน้นความจริง กับรายการ สมรภูมิข่าว 92.5 โดยปรเมศผู้โต และทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
14:12 น.ค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิข่าว 92.5 นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันนฤมล พุกยมค่ะใครที่รับชมอยู่ผ่านทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยไลฟ์นะคะก็จะเห็นว่าวันนี้ไม่ได้มานั่งอยู่คนเดียวนะแต่ถ้าใครฟัง FM 92.5 AM 891 แม้ว่าจะไม่ได้เห็นหน้าแต่ก็ได้ยินเสียงนะคะวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญแล้วก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอยู่ในแวดวงออนไลน์นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะวันนี้ค่ะทีมงานได้เชิญอาจารย์ดร.ต้นรัก ธวัชชัย สุขสีดามาพูดคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการตลาดออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นนักเขียนคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์อปท.นิวส์นะคะของการปกครองท้องถิ่นของมหาไทยเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เชิญอาจารย์มาคุยกันเรื่องของการซื้อของออนไลน์แต่ไม่ใช่เรื่องแค่การซื้อของหรอกเอาเป็นว่าภัยออนไลน์ทั้งหมด
ครับ
ที่เราเจอในวันนี้กันแล้วกันนะคะอาจารย์คะถามอาจารย์นิดนึงนะคะว่าในการซื้อของหรือว่าการเจอกันบนโลกออนไลน์เนี่ยเรามีภัยอะไรที่เราจะเห็นกันได้แบบที่เห็นเป็นข่าวเป็นคราวบ้าง
ครับก่อนอื่นนะฮะเราต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกนี้มนุษย์วันนี้มันมีสองใบเนาะโลกสองใบ
ค่ะโลกสองใบ โลกสองใบเหมือนดราม่าเหมือนดาราหรือเปล่า
<laughs> มันดราม่า ครับผม
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ <laughs> โลกสองใบหมายถึงว่ามันมีโลกความจริง
ค่ะ
ที่มนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่
ค่ะ
เนาะจะทำงานจะกินจะเรียนจะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
กันนี้เขาเรียกว่าโลกความจริง
โลกชีวิตเนี่ยที่เราไปใช้ชีวิตปกตินี่โลกใบแรก
อืม ครับ ใบแรก
ค่ะ
โลกใบที่สองเขาเรียกว่าโลกออนไลน์
ห้า
โลกที่เราเอาชีวิตของเราไปอยู่ในตรงนั้น
ค่ะ
นะไปศึกษาไปเรียนรู้ไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น
อ่า
ดังนั้นเมื่อเรามีโลกสองใบนะครับการใช้ชีวิตมันก็จะมีทั้งความปลอดภัยและไม่ปลอดภัย
ค่ะ
ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนในปัจจุบันนี้ โจรในโลกความจริงเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย
ค่ะ
โจรคือมิจฉาชีพ
อ่า
ผู้ร้าย
ค่ะ
แล้วก็จะอยู่ในแหล่งเสื่อมโทรมเนาะ
เออ
พื้นที่สาธารณะที่
ต้องเปลี่ยวๆหน่อย
เสื่อมมาเนี่ยโจรจะไปอยู่
อ่า
ใช่ไหมฮะ
มันไม่มีใครเห็นน่ะเวลามันจะมาปล้นเรา
ใช่ ใช่ครับคุณแอนแต่วันนี้เรานั่งกันแบบสบายๆผ่อนคลายอยู่ที่บ้าน
เออ
เราก็อาจจะเจอเหล่าโจรหรือมิจฉาชีพพวกนั้นได้
มายังไง
มันมายังไง เพราะทุกวันนี้เรานั่งอยู่กับบ้านเราก็เข้าไปในโลกออนไลน์ผ่านอะไรมือถือ
มือถือ
<laughs> ผ่านโน้ตบุ๊กถูกไหมฮะ
<laughs> อ่า
ผ่านช่องทางออนไลน์เข้าไปทางแพลตฟอร์ม Facebook TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นโจรในโลกความจริงก็ไปอยู่ในโลกออนไลน์ด้วย
ค่ะ อ่าค่ะ
ดังนั้นภายในโลกความจริงกับออนไลน์ก็ไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ
เราก็ต้องเจอเพราะเรามีโลก
อ่า สองใบ
สองใบ
โลกสองใบนะคุณผู้ชม
ครับ
หนีมันไม่พ้นเนาะ
หนีไม่พ้นเนี่ย
อืมนะ
ดังนั้นวันนี้ครับคุณแอนเราต้องรู้ว่าเฮ้ยแล้วกลโกงจากการซื้อขายออนไลน์หรือกลโกงจากโจรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
มันมีรูปแบบอะไรบ้าง
อ่าค่ะค่ะ
และเรามีโลกสองใบเราต้องระวังตัวยังไง
อืม
นี่แหละครับวันนี้เลยต้องทำมาคุยกันมาเตือนประชาชนให้รู้ครับ
ค่ะ อ่าอาจารย์บอกมาเลยข้อแรกเนี่ยโจรที่เราเจอในออนไลน์นี่มันเจอแบบไหนบ้าง
ครับ เอาใกล้ๆตัวก่อนฮะเดือนนี้เดือนแห่งความรัก
ค่ะ อ่าวาเลนไท
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
น์ ค่ะ
แหมล่าสุดครับข้อมูลต้องอ้างอิงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะ
เขาบอกว่าช่วงออนไลน์ที่ผ่านมาเนี่ย ไปเจอมิจฉาชีพหลอกให้รักแล้วโอนเงิน
อาจารย์แต่ว่ามันก็ต้องคุยกันมาระยะหนึ่งก่อนไหม
แต่วันนี้มันไม่ใช่ฮะ หลอกให้รักแล้วโอนเงินเห็นไหมคือมิจฉาชีพมันไม่ได้มาแค่ที่ผ่านมาอะไรที่เป็นสถานการณ์มันทำได้หมด
เออ อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอ้างอิงว่า เรื่องประเด็นแรกนะเคสแรกเขาบอกว่าหลอกให้รักหวังเอาเงิน
อืมอืม
นี่เอ้ยแล้วมันทำยังไงคุณแอน
ทำไงฮะ
คือเบื้องต้นไอ้พวกมิจฉาชีพกับโจรมันจะสร้างบัญชีปลอมมา
อ๋อต้องเป็นคนหน้าตาดีใช่ไหม
หน้าตาดีในสื่อออนไลน์
ต้องรวยด้วยไหม
อาจจะต้องมีทองมีรถดูดีไงฮะ
เออ เออเออเออ
นะฮะแล้วก็สร้างภาพด้วยใช้เทคโนโลยี AI คุณแอนปลอมเป็นเสียงปลอมเป็นหน้าตาที่สวย
อ๋อ ก็คือรูปที่มีอยู่อาจจะไม่ใช่รูปจริงเป็นรูปที่คอมพิวเตอร์แต่งมาอีก
ถูกต้องแล้วก็เอาเสียง ดัด
อ๋อ
สมมุติว่าเอารูปคุณแอนไปหรือเอารูปคนอื่นไปแต่เอาเสียงนั้นใส่เข้าไป
รูปคน อ่า อ๋อเอาไปแปลงนิดหน่อยเติมเสียงเข้าไป
ไปแปลงนิดหน่อย ถูกครับเทคโนโลยีมันทำได้นะ
แล้วยังไงแล้วคือให้เขามาคุยกับเราอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เอาภาพไปเอาเสียงเอาความหล่อไปดึงฮะเอาสถานะการเงินไปดึงให้คนที่เข้าอยู่ในโลกออนไลน์เห็นพอเห็นปุ๊บเฮ้ยขอเป็นเพื่อนเนาะใช่ไหมมนุษย์เราพอคนเราเนี่ย
อืม ค่ะ เออ
ผมถามหน่อยเวลาเขาแอดเพื่อนมาในออนไลน์เราดูอะไรก่อน
อ่า ค่ะ ดูหน้า
ดูหน้า <laughs> ดูปุ๊บหน้าสวยหน้าหล่อปุ๊บรับเลย
<laughs> เออหน้าตาไว้ใจได้ไหม
เฮ้ยมีโลกมีรถไอ้เข้าไปดูเฮ้ย
ทำงานอะไร
ครับ
อ่า
เอาเลย
ค่ะ
ดังนั้นก็เริ่ม ด้วย
สานสัมพันธ์
สานสัมพันธ์พอสานสัมพันธ์ไปสานสัมพันธ์มาไอ้โจรก็หวังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลอกครับเอาเงินหลอกเจอหลอกอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยครับนี่ประเด็นแรกนะเคสแรกหรือมีแบบหลอกให้รักแล้วชวนลงทุน
อืม อืม เออ
ปลอม <laughs> เทรดหุ้น
เทรดอย่างนี้ใช่ไหม เทรดหุ้นเทรดทองคำเทรดอะไร
ครับ
forex เนี้ยนะ
ครับเหมือนกันเข้ามาสานสัมพันธ์เหมือนกัน
เออ ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าเฮ้ยเราจะเอาเงินไปลงทุนนะเดี๋ยวได้ผลตอบแทนสูงนะ
ค่ะ
ชวนให้ผู้เสียหายมาลงทุนแล้วก็ลงทุนกล่าวอ้างไปจริงถึงเวลาก็ไม่ได้ไปลงทุนตามนั้น
แต่เราอะฝากเงินให้เขาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
เราอะไม่มีความรู้หรอกเราก็คิดว่าเขาอะเก่ง
ถูก
ฝากลงทุนหน่อยนะคะ
ครับ
โอนให้เขา
ถูก
อืมยาก
นี่ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
หรืออีกเคสหนึ่งนะฮะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเก็บข้อมูลไว้
ค่ะ
ผมว่าดีมากที่ประชาชนควรจะรู้ได้เรามาเตือนภัยมาคุยกัน
อืม
อย่างเช่นหลอกให้รักชวนถ่ายคลิปโอ้โหนี่ระวังเลยนะ
อันนี้คลิปอะไรคะ
นั่นน่ะสิ
ที่ คลิปความสัมพันธ์เหรอ
ไม่รู้คลิปอะไรแต่เขาบอกว่าที่เขาเจอมาเนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพเหมือนเดิมสร้างบัญชีปลอมมาในโลกออนไลน์
อ่า อืม
สร้างสารสัมพันธ์กันเสร็จแล้วชวนให้เหยื่อวิดีโอคอลมา
อ๋อ
วิดีโอคอลมาถ่ายคลิปบางที ของลับของสงวนเนี่ยเราไม่รู้ไง
อ๋อ
บางที เป็นตำรวจเนาะถ่ายแบบว่าฉันเป็นตำรวจนู่นนั่นอ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
แล้วก็สุดท้ายแบล็กเมย์ไง
อืมก็เก็บภาพเราไว้แล้ว
ครับผม
อืม
มีผู้เสียหายเยอะมากเลยอันนี้คือข้อมูลที่ พูดง่ายเหมือน scam เนาะ
อืม
โจรออนไลน์เหมือนมันมาหลายรูปแบบอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเตือนภัยซื้อของออนไลน์นะ
อือหือ
นี่แค่เราเห็น
ใน
สถานการณ์ที่ผ่านมานะ
ช่วงเดือนนี้
เดือนนี้
จะเจอแบบนี้กันเยอะ
เยอะมาก
อันนี้คือโจรหลอกให้รักหลอกให้ลงทุน
หลอก ลงทุนต้องระวัง
เราต้องมีเงินก่อนนะอาจารย์ถ้าอย่างเงี้ย
คือบางคนมีเงินไม่มีเงินก็ไปยืมกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะเห็นคนหล่อเงี้ยเห็นคนสวยเนี่ยอยากไปเยอะนะใช่ครับ
อุ้ย เออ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 อยากรวย อืมระมัดระวังหน่อย
ต้องระวัง ครับผม
หรือบางทีไงต้องมาเจอตัวจริงก่อนไหม
ต้องมาเจอตัวจริงนะแต่บางครั้งก็เวลาเจอตัวจริงนัดที่ร้านนู้นไปนั่งก่อนเผลอๆก็ไม่มาก็มีนะที่
ค่ะ อืมอ่ะถึงได้รู้ว่าโดนหลอกจริงล่ะ
โดนหลอกจริงใช่ครับต้องระวัง
อืม อันนี้หนึ่งในรูปแบบ
ครับ
มีอีกไหมคะอาจารย์
คราวนี้เรามาดูว่าแล้ว จากหัวข้อนี้แล้วเราจะเตือนภัยเรื่องของการซื้อขายของออนไลน์ได้ยังไงเพราะอย่างทุกวันนี้แน่นอนครับเราเอาชีวิตมาอยู่โลกออนไลน์
อ่ะ ค่ะ
การซื้อของวันนี้ง่ายมากมือถือ
เปิดฟีดมาเจอ
เปิดปิดมาเจอ
แล้วเขายิงโฆษณามาด้วย เราไม่ได้หาหรอก
<laughs> สนใจ ถูกครับ
เขายิงมา
ครับและไอ้ที่ยิงมาไม่รู้ร้านจริงร้านปลอม
ถูก
ถูกไหมฮะ
อาจารย์ล่าสุดที่อันเห็นข่าวก็คืออันเนี้ยต้องสงสารพี่ขนส่งเหมือนกัน
อ๋อ
เขาเอาของไปส่งเก็บเงินปลายทางแต่เหมือนลูกค้าเนี่ย
อ่า
จ่ายตังค์แล้วนะแต่ว่าบอกว่าอย่าเพิ่งไปขอแกะของดูก่อนปรากฏแกะของแล้วไม่ตรงปก
อืม โอ้โห
ก็ขอเงินคืนทีเนี้ยเด็กเขาก็คืนเงินให้แต่ความไม่เข้าใจของลูกค้าด้วยก็คิดว่าเด็กเนี่ยมีส่วนร่วมกับขบวนการนี้ไปตีขนส่งอีก
อืม อืม โอ้โห
พลวัน
นี่น่ากลัว
อ๋อ
เห็นไหมมันมีหลายรูปแบบไอ้อย่างนั้นน่ะคนกลางขนส่งก็ไม่รู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปโดนด้วย
อ่า เขามีหน้าที่รับจ้างส่งแล้วไม่กี่ตังค์นะอาจารย์ที่เขาได้เนี่ยเที่ยวละ 5 บาทอย่างเงี้ย
น่ะโดนไปด้วย
โดนตีอีก
โดนตีอีกแต่วันนี้ภัยมันเหนือกว่านั้นอีก
อืม
เขาบอกว่าล่าสุดนี้นะครับสำนักงาน ศูนย์ต่อต้านข่าวกรองประเทศไทยนะ
ค่ะ
ออกมาเตือนว่ามันมีภัยรูปแบบใหม่
ค่ะ
ในกลโกงออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่ากลโกงแบบ ABC
ABC
อ้างอิงจากสำนักงานตำรวจไซเบอร์นะ
ABC
อ่ะ
มาจากไงงงเพิ่งเคยได้ยินเลย
งงไหม คือกลโกงเมื่อก่อนมันก็คือผู้ที่โกงกับผู้ที่เสียหายแต่วันนี้มันมีคนที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ABC
แทนเป็นตัวละคร A B และ C
อ๋อภาษาไทยก็ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
ถูกครับ
<laughs> อย่างนี้เหรอ
ใช่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมันเป็นยังไงอ่ะ
ยังไงอาจารย์อ่ะค่ะ
ในรูปแบบของกลโกงแบบ ABC นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนกลโกงการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยจะมีตัวละครอยู่ 3 ตัว
ค่ะ
ตัวแรก A เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ขายตัวจริง
สมมติแอนเป็น A แอนเปิดร้านจริงขายของจริงมีสินค้าจริง
อ่า อ่า ครับแอนก็เปิดขายปกติ
ค่ะ อันนี้เป็น A
เป็น A
รับบทเป็น A
ครับไปเจอผู้ซื้อที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
B ผู้ซื้อทั่วไป
ค่ะ
ครับก็มาเห็นร้านคุณแอน
ค่ะ
จากการ feed หรือจากแพลตฟอร์มต่างๆ
อ่า
ก็เข้าไปซื้อ
ค่ะ
แต่มันมีตัวละครที่ 3 มาเขาเรียกว่า C หรือมิจฉาชีพ
อืม อืม
มิจฉาชีพเนี่ยไปปลอมเป็น A
คือยังไงเอาหน้าเราไปเหรอคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงเขาปลอมนะครับ
ค่ะ
รูปแบบของขั้นตอนเรื่องขั้นตอนแรกหนึ่งนะเขาบอกผู้ขายตัวจริง
อืม
A เนี่ยจะโพสต์ขายสินค้าตามช่องทางขายปกติทั่วไป
สมมติขายแพลตฟอร์ม Facebook
Facebook ทั่วไป
IG
ครับโพสต์ทั่วไปแล้ว2มิจฉาชีพจะไปเอารูปภาพสินค้าของผู้ที่ขายจริงนั่น
อืม
นะครับแล้วเอาไปแอบอ้างเสนอขายกับผู้ซื้อคือ B
อ๋ออันนี้คุ้นๆ
คุณนะ
เหมือนพวกรีสอร์ทเงี้ยค่ะโรงแรมถูกไหมเอารูปไปทุกอย่าง
ใช่ใช่ ถูกต้อง
เหมือนกระทั่งโปรไฟล์
ถูกต้อง
แคปมาทุกอย่าง
ถูกต้อง
เอ๊ะมันมีข้อสังเกตไหมว่าจริงปลอมอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่า
มันเอาไปหมดเลยอ่ะ
สังเกตยังไง
เออค่ะค่ะค่ะ
คราวนี้ผู้ซื้อก็ต้องการสินค้าประเภทนั้นอยู่แล้วไปเจอฟีดมาไปเจอโฆษณามาไปเจอในออนไลน์มาก็เป็นไงฮะเชื่อ
อ่า ค่ะ อืม
นะพอเชื่อปุ๊บเมื่อผู้ซื้อหลงเชื่อก็ทำการซื้อขาย
อืม
กับมิจฉาชีพ คราวนี้มิจฉาชีพพอซื้อพอทักไปปุ๊บเขาก็ขอรายละเอียด
อืม ค่ะ
บัญชี
ค่ะ
ของการซื้อขาย
อืม
มิจฉาชีพมันฉลาดนะฮะ
ค่ะ
มันเอาเบอร์บัญชีการซื้อขายของร้านจริงไปส่งให้
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วพอส่งเสร็จแล้วมันก็ ส่งสลิปโอนเงินโดยคน
ค่ะ
C เนี่ยนะส่งสลิปโอนเงินไปที่
อ่ะ
A ร้านค้าจริงแต่เวลาส่ง
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันใส่ที่อยู่ของใครครับ ของตัว
ของตัว
C เอง
อ๋อ
ของที่ซื้อที่ส่งมันมาที่มิจฉาชีพ
อ๋อ
ได้ประโยชน์เลย
หมายถึงว่าคนจ่ายจริงคือบีเนี่ยเงินออกจริงแต่ไปเข้ากระเป๋าโจร
อืม อืม ถูกต้อง
โจรก็สวมสิทธิ์
ถูก
เป็นคนจ่ายสตางค์เอง
ต้องแล้วก็ได้ของไป
โอ้
บีก็ไม่รู้ว่าแล้วทำไมของไม่มาสักทีนู่นนี่นั่นไปตาม
อ่า
สุดท้ายเพิ่งรู้ว่าส่งไปอีกที่หนึ่ง
โถ เราจะแยกยังไงอะ
นี่แหละ
ค่ะ
นะฮะดังนั้น สิ่งนี้สำคัญมากๆนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วมิจฉาชีพพวกนี้มันจะ สุดท้ายพอมันนั่นปุ๊บมันปิดเพจหนีมันปิดแพลตฟอร์มหนีแล้วก็ชิ่งไปเลย
อ่า ใช่ ใช่หรือไม่ก็บล็อกเราอืม
บล็อกไปเลย อันนี้คือรูปแบบใหม่นะแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีมาซื้อของไม่ตรงปกซื้อไม่ได้ของนั้นมันมีทั่วไปอยู่แล้วนะครับคราวนี้ไอ้วิธีแบบกลโกงแบบ
อืม อืมอืมอืม อืม
ABC เนี่ย
ค่ะ
เราต้องสังเกตยังไงเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อยังไง
อืม
อ้างอิงจากสำนักงานตำรวจไซเบอร์นะครับก็บอกว่า
ค่ะ
1. หลีกเลี่ยงการซื้อขายกับผู้ที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ หมายถึงว่าเพจร้านค้าจริงหรืออะไรจริงๆเนี่ย
อืม
เราต้องระวัง
ค่ะ
เราอาจจะต้องขอดูหรือทักไปขอดูบัตรประชาชนอันนี้คือคุยกัน
อืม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 
หลังบ้านนะแล้วดูว่าเฮ้ยใช่ตัวตนที่จริงหรือเปล่า
อืมอืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อันที่2ในการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยต้องพยายามตรวจสอบให้แน่ชัดว่าผู้ขายนั้นมีสินค้านั้นจริงหรือเปล่าก็อาจจะไปดูใต้คอมเมนต์ไปดูหน้าร้านว่าเปิดมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ
มีเบอร์โทรที่ชัดเจนไหมมีช่องทางการติดต่อที่ชัดเจนไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราต้องดู
อืม
นะฮะและ3ครับในการทำธุรกรรมซื้อขายควรเก็บหลักฐานการซื้อขายไว้ด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะสุดท้ายถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาไปแจ้งความหรือป้องกันได้
อืม
นะครับเพราะเรารู้อยู่แล้ว ร้านค้า A เขาต้องรู้อยู่แล้วเขาส่งสินค้าที่มันไปเปลี่ยนนะไปหาใครอันนี้ไปตามได้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ อ๋อพยายามเก็บข้อมูลไว้
นะครับ ใช่ครับดังนั้นวันนี้ครับต้องไม่เชื่อนะครับไม่รีบและไม่
ไม่รีบโอนอืมใจเย็นๆไว้ก่อน
โอนนะ นะครับ ใจเย็นๆอันนี้คือกลแบบใหม่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แอนตั้งข้อสังเกตไว้นะอาจารย์บางทีเวลาโอนเนี่ยก็ดูด้วยว่าเป็นชื่อบริษัทหรือชื่อบุคคลนี้เหมือนกันนะ
ครับ
เนาะ
จริงๆจริงๆ
เออหรือบางทีก็ต้องหาชื่อนั้นแล้วก็หาอีกอ่ะ
ถูกครับ
แล้วก็ไปดูยอดฟอลว่าจริงๆอ่ะใครมีเยอะกว่ากันแต่จริงๆโจรบางคนก็มีเป็นแสนนะ
ใช่ ถูกต้อง นี่เป็นแสงครับเอามาปลอมหลอกไง
บางทีเขาใช้วิธีพิมพ์เอาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ย
มันเชื่อไม่ได้เลยไงดังนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่าดูดีๆ
อืม อืม
ระวังดีๆอย่างที่ผมบอกครับ
ค่ะ
อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับอย่ารีบโอน
อืม อืม
อย่ารีบอะไร จำไว้เสมอเวลาเราทักไปร้านค้าที่เขาขายออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาพยายามเร่งให้เราโอนเร่งให้เราซื้อ
ค่ะ อืม
ต้องเอะใจไว้ก่อนเลย
อืม
เฮ้ย
ไม่ปกติละ
ไม่ปกติละ
อืมค่ะ
นี่แหละครับวันนี้สำคัญมากๆที่ต้องเตือนและยิ่งเป็นโทษนะครับคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะเจอแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เยอะมาก
อืม
เราก็เลยต้องเตือนกันไปในรูปแบบนี้ซึ่ง
อืม
สิ่งที่มันเจอก่อนอันนี้ซื้อของไม่ตรงปกนี่ก็เยอะอยู่แล้วนะครับซื้อแล้วไม่ได้ของเนี่ยแบบนี้รูปแบบนี้จะมาเยอะขึ้นและที่สำคัญสังเกตไหมครับที่ผมบอกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่โดนหลอกมากที่สุดไม่ใช่แค่บีนะ
ค่ะ
ที่ผู้ซื้อนะ
อือฮึ
ร้านค้านี่
โดนเอง
โดนเองด้วย
ก็ดีใจคิดว่าลูกค้ามาซื้อ
ถูกครับ
แต่ก็โดนแจ้งความไปด้วยเพราะลูกค้าก็คิดว่าก็ฉันโอนไปให้เนี่ย
<laughs> ครับโดนแจ้ง ถูกต้อง
ฉันคุยกับคุณเนี่ยคุยกับแอดมินของคุณ
ถูกต้อง
โดนไปอีก
โดนไปอีก
โอ้
เยอะมากเลยครับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นลูกศิษย์ผมที่ผมไปเทรนนิ่งไปอบรมเนี่ยบอกว่าจะไงดีพอไปตรวจสอบมาอ๋อโจรมันสวมรอยแบบนี้นี่เอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้ไม่รู้อาจารย์จะตอบได้ไหมคือมันเป็นคำถามที่อยู่ในใจของ
ครับ
คนฟังหลายท่านแล้วก็หลายคนที่อาจจะโดนหลอกว่าแล้วทำไมถึงจับพวกมันไม่ได้สักทีอ่ะ
โอเคจริงจริงๆแล้วต้องบอกก่อนคุณแอนในโลกออนไลน์เนี่ยภัยพวกนี้เยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับ
มุกใหม่มาเรื่อยๆค่ะ
ถูกครับบางคนทำเป็นบัญชีหน้าม้าไปจับปุ๊บไม่ใช่ตัวจริง
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
บางคนพอตรวจสอบคือผมต้องบอกว่าสำนักงานตำรวจไซเบอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานพวกนี้เยอะมากเลย
ค่ะ
ผมเห็น CIB ทำงานพวกนี้เยอะมาก
มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำนะ
ไม่ทำนะแต่มันมีทุกวัน
คดีมันเยอะ
ครับ เหมือนล่าสุดขนาดแค่เดือนนี้เดือนความรักก็ยังมีรูปแบบใหม่มาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ผมมีโอกาสเป็นที่ปรึกษาให้กับตำรวจบางนายที่ช่วยแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ search ข้อมูลโอ้โหเห็นเข้าไปเส้นทางของการเงินนู่นนี่นั่นโอ้โหน่ากลัวมากๆเลย
อืม
ดังนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งคือต้องขอบคุณนะฮะกรมประชาสัมพันธ์ที่เราต้องมาเตือนภัย
ค่ะ
วิทยุเป็นกระบอกเสียงอันหนึ่งที่ผมว่ากระจายข่าวได้ถึงรากหญ้าได้ด้วยนะครับอันนี้ถึงทำให้มีประโยชน์ในสิ่งที่เรามาคุยกัน
ค่ะ อ่า ค่ะอาจารย์ที่ถาม <coughs> ขอไปถามถึงผู้เสียหาย
ครับ
ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปทำยังไง
ครับ คือเบื้องต้นเลยหนึ่งต้องมีสติก่อนอย่าเพิ่งไปโวยวายอะไร
อืม
นะมีสติก่อน
อย่าโอนไปเรื่อยๆ
ถูก
ถ้าโอนแล้วให้หยุด
ครับ
อ่า
แล้วก็อย่าไปโวยวายร้านค้าหรืออะไรเงี้ยมีสติก่อนมาตั้งสติ
อืมอืม อืม
แล้วดูว่าหลักฐานเรามีหรือเปล่า
อืมทบทวนก่อน
นะ ครับทบทวนหลักฐานก่อนมีสติก่อนแล้วหลังจากนั้นครับไปแจ้งความ
ค่ะ
นะฮะไปแจ้งบางคนเนี่ยคุณแอนที่ผมเจอนะเงินไม่เยอะไม่เป็นไรหรอกอาจารย์แต่หลายๆคน
เยอะ
มันเยอะ
ค่ะ
เราต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้อย่างน้อยให้เจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลในสถิติว่ามันมี
อืมอืม
เคสแบบนี้อยู่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้น มันมีช่องทางครับถ้าเราประสบปัญหาหรือเราตกเป็นเหยื่อนะครับสามารถโทรปรึกษาได้ที่ 1441ครับ1441หรือโทร
1441
081-866-3000
อืม
อันนี้จะเป็นสำนักงานตำรวจไซเบอร์
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็สามารถที่จะ
โทรไปปรึกษาได้
ปรึกษาได้
อืม
นะครับเขาก็จะบอกเขาก็จะแนะนำว่าต้องทำยังไงหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ครับ
ค่ะ อืม อืม
search ใน Google ก็ได้
ค่ะ
นะครับ thaipoliceonline.com
อืม
นะครับหรือเข้าไป add ไลน์เขาก็ได้ครับ
ค่ะ
@police1441
อ๋อแต่จำง่ายๆก็ 1441
นะครับมีแชทได้ 1441ง่ายๆเลยนะครับ
โอ้นะวันนี้ก็เตือนภัยกันนะคะคุณผู้ฟังเรื่องของประเด็นโลกออนไลน์โลกใบที่2ของพวกเรา
ของพวกเรา
ไม่เจอภัยใดก็ภัยหนึ่งก็ระมัดระวังตัวนะมีความรู้เป็นภูมิคุ้มกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ต้นรักมากๆนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณแอนครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่เนาะ
ด้วยความยินดีครับ
ได้ค่ะอาจารย์ต้นรักนะคะธวัชชัยสุขศรีดาค่ะอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการตลาดออนไลน์แล้วก็เป็นนักเขียนคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์อปทนิวส์การปกครองท้องถิ่นนะคะก็เตือนภัยกันในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่นะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยอาจารย์กลับไปทำงานก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเบรกที่2นะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของบอร์ดเกมประวัติศาสตร์ไทยสื่อการเรียนรู้ใหม่นะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
โครงการสานใจไทยสู่ใจ